คุณย่าครับ ไปไหนครับวันนี้
ไปหาย่าซวย
โอเค เราจะไปหาย่าสวยกันนะครับ นี่ต้นอย่างเนี้ย
ใส่ละ ต้น ซากุระ
เมืองเหนือ
โอ้ยซากุระ เริ่มขยายถนนแล้วครับผม พะเยา แม่ขจาน โอ้ ใครอะ ใครนะ ไอ้ยะ
นี่ เดี๋ยวอย่างมางาม
โอ้ไอ้ยะอย่ามางามโอ้เดี๋ยวนี้ไอ้ยะมันงามได้
ไอ้เหี้ยงูนั่นเอามาตัวนั่น
ใจกะ
หมูเป็นเนาะ
เปิดจะมากินข้าวตัวเองเดี๋ยวนี้
อย่างนี้อย่ามางาม
ร้านนั่นไผ่น่ะไอ้อ้วนน่ะใคร ชื่ออย่างน่ะ
อันกินยังมู
มากินด้วยกันเนี่ย
เข้ากับเรื่องอย่างนี้
โอ้โหเพิ่งตื่นครับโอ้ย กับข้าวหยัดตัวนะเนี่ย โอ้
จะต้องหาซื้ออันนั้นก่อน
เปิงใจก็ โอ้เปิงใจนะอยากจะกินแล้วครับ
ย่าไปเอาน้ำมาให้ย่าแก้วนึงไป เอาน้ำมาแก้ว ข้าวห่อนๆสิตัวจะกินข้าว
ข้าวเหนียวก็ห่อนๆเท่านั้นเนี่ย
โอ้
โอ้ล้ำไป เออ
ที่เหี่ยมาลุ่งเนี่ย
อืม
กินน้ำใจ
โอ้
กินเนาะ
<laughs> อ่ะมาลองจิ้มลองจิ้ม อ่ะลองจิ้มดู อร่อยไหมเออ อือ กินได้พ่องล้ำเลย นั่นเอาพักนะพัก ฮะ ล้ำ
อย่าขยับไปโอน ย่า ย่า ขยับไป ขยับไปนอนในไปไปละ
ป่ะ มาต่อมาต่อ มาทะลุทองนี้แล้วครับผม นี่ ยาวนะครับผม เชิญแวะ ถึงร้านลาบน้องบีอาบน้ำแร่เนี่ย ค่อยๆไปครับค่อยๆไป เนี่ยเลี้ยวซ้าย บ้านโป่งเทวีนี่แหละ นี่ตรงนี้เลยนะครับ นี่เลยครับ เราจะพาไป อาบน้ำแร่ แช่นมเนาะ ใช่อะ โอเค
อาบน้ำแร่แช่น้ำนม
อาบน้ำแร่แช่นมใช่ไหมครับคุณย่า
น้ำนมน้ำนมน้ำนม
โอเค โอ้โห เลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาครับ นี่ ถึงหน้าโรงเรียนโป่งเทวีเราก็จะเลี้ยวขวา ทางนี้นะครับ โอเค ไปตามถนนเลยครับ โอเค ถึงแล้วนะฮะ โอ้โหกล่องโซกด้วยเหรอ
36.9เหมือนกันเลย
วัดไข้ก่อนนะครับ
36.6
ครับ
จ้ะ
คนไทย
<laughs>
36.7
โอ้ 36.7 ครับมาตรฐานครับ
จ้ะ มาตรฐาน
<laughs>
ผมก็หนึ่งบวกสาม
นี่แช่ฟรี แช่เท้าฟรีโอ้ นี่อุณหภูมินี่ เรา โอเคนะเดี๋ยว เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างคุณย่า
โอ้โหโคตรเย็น
ร้อน โคตรเย็นเลยไม่ร้อนเลยเหรอ
ไม่ร้อน
โอ้
เย็นเตอะมาเลย
เลอ ดู โอ้โหนี่ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยว รีสอร์ทนี่ เฮ้ยรีสอร์ทกลางโต้งเลย เว้ยมีรีสอร์ทกลางโต้งตัวเว้ย เข้าทางไหนเนี่ย ไม่รู้ทางเข้าตรงไหนฮะ โอ้ เข้าแล้วยังบ่มีเลย โอ้สวยว่ะ อ๋อทางนี้นี่เอง ไทยทิพย์ โอ้ อ๋อ ว้าว อ๋อทางนี้นี่เองไทยทิพย์ลอน ไทยทิพย์ออนเซ็น เดินดูไหม นี่ประตูทางออก นี่น้ำร้อน แช่น้ำอุ่นร้อนดีอย่างไร ล้างตัวทุกครั้งก่อนลงแช่โอ้ ค่าบริการท่านละ20 บาทท่านผู้ชม20 บาทท่านได้แช่แล้วนะ วันนี้ห้องพัก ย่าบอกแม่จะแช่ไหม เรียกแม่มาดูที่แช่เปล่า ไปไหน สอบถามเขามาหน่อยไหม สอบถามหน่อยไหม
สอบถาม
ไปสอบถามหน่อยนะครับ20 บาทนี่หมายถึง
บ่ฮู้นะต้องถามเจ้าของคนเนอร์
อยู่ไหนนะครับ
ผู้หนอตั้งมาก่อน
บาทสอบถาม
บริการ
เรามาสอบถามหน่อย โอ้ข้อควรปฏิบัติในแช่น้ำพุร้อนอ่าฮะ ประตูทางออกทางนี้ นี่ห้อง
ไฟฟ้าก็มี
นี่ไงเป็นห้องห้องเลยเห็นไหม
ใช่
นี่ทางออกฉุกเฉิน
อันนี้น่าจะเป็นห้องหญิงมั้ง
นี่ไง ห้องแช่
ห้องชายห้องชาย
นี่คือห้องแช่ โอ้ห้องแช่นี่เปิดน้ำปื๊ด
น้ำเย็นน้ำร้อน ฝักบัวก็มี
โคตรเจ๋งเลย โคตรเจ๋งเลย
มีมิเตอร์ด้วย
นะ
มีมิเตอร์วัดอุณหภูมิด้วย
บุญด้วยโอ้เจ๋งมากครับ สอบถามเขาหน่อย
ยอด สุโก้ย ภาษาญี่ปุ่นสุโก้ย
<laughs> ถามพี่เขาหน่อย <laughs> พี่ขอทราบรายละเอียดหน่อยครับ ขอทราบรายละเอียดหน่อย พี่คิดจะได้นะครับเวลาแจก
ตั้งนอกนี่คนละ20 บาทเจ้า
ทางนอกคนละ20 บาทหมายถึงอ๋อสะรวมหมายถึงว่า
เจ้ารวมเจ้าสระนอกนี่เจ้า
แต่ถ้าเป็นห้องแล้วครับ
เป็นห้องคนละ50ครับ
คนละ50ได้
เข้าได้สองคนขึ้นไป
2 คนขึ้นไปกี่ชั่วโมงครับ
บ่เกินชั่วโมงเจ้า บ่เกินชั่วโมงบางคนก็แจ้20 นาทีเปิดก็ออกมา
แม่นแม่น เพราะมันไปถึงชั่วโมงอยู่ละ
เจ้า
ประมาณ10 นาที15 นาทีอย่างเงี้ยเนาะ
บ่เกินชั่วโมงเจ้า
จะ
แจ้น้ำร้อน20 นาทีอะเจ้าบ่เกิน 20 นาทีอะ
ประมาณนั้น เนาะ
เจ้า
ครับ โอเคขอบคุณครับ
เจ้า
<laughs> โอ้โหหล่อว่ะ หล่อเลย
ทั้งหล่อทั้งร้อน
ทั้งหล่อทั้งร้อนเลยเหรอ เดี๋ยว โอเค เดินทางต่อครับพี่น้องครับเราจะเดินทางกันต่อแล้วครับผม ไปที่ไหนครับแม่สวยครับผม เราจะไปแม่สวยครับผม ซาลาเปาฮะ ซาลาเปา อันนี้ไส้หมู ซาลาเปาไส้หมู ไข่เค็ม อร่อย แป้งนุ่มมากเลยครับผม พิกัดเหรอ พิกัดที่ไหนนะ
ร้านลาบนายก
ครัวนายกครับ
ฮะ พูดไม่ได้เต็มปาก
ครัวนายก มีซาลาเปาขายหน้าร้านอร่อยมาก อร่อย นุ่ม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด
บอกลาพี่น้องครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดทุกอย่าง
ครับผม
อย่ากด dislike ก็แล้วกัน
ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
ครับ
สวัสดีครับก่อนสิ สวัสดีครับ
บาย